สวัสดีค่ะ อยู่กับหมอนุดีนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราพาไปดูวิธีการเช็คเครื่อง ulthera แท้ แล้วก็ตรวจสอบสติกเกอร์หน้าร้านกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีสติกเกอร์อันใหม่นะคะ เป็นของ Thermage FLX นะคะ จะเป็นอันนี้เลยอันใหญ่มาก นะคะ Thermage FLX นะคะเขาก็ออกเป็นสติกเกอร์นี้ติดให้หน้าร้านนะคะ ที่ใช้เครื่อง Thermage FLX แท้นะคะ แล้วก็ยังมีวิธีการเช็คอีก 2 ที่นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เมื่อกี้นะคะเราก็พาไปดูจุด check point จุดแรกไปแล้วนะคะ จุดที่ 1 นะคะ ตอนนี้นะคะ วิธีการเช็ค Thermage FLX เครื่องแท้นะคะ 1 นะคะ เช็คสติกเกอร์หน้าคลินิกเมื่อกี้หมอพาไปดูแล้วนะคะของจริง 2 นะคะก็จะเป็นประกาศนียบัตรนะคะ แล้วก็โล่นะคะของ Thermage FLX ชื่อคลินิกนั้นๆนะคะหมอให้ดูของจริงนะคะ อันนี้ก็คือโล่นะคะของ Thermage FLX นะคะ จะมีโล่ มีใบ certificate นี่นะคะ ก็จะเป็นชื่อคลินิกที่ซื้อเครื่อง Thermage FLX เครื่องแท้ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบ certificate อันนี้ของหมอเองนะคะ ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูจุดที่ 3 นะคะ สำหรับจุดที่ 3 นะคะ ก็คืออันนี้นะคะ ก็คือสติกเกอร์ที่หน้าเครื่องนะคะไปดูของจริงกันนะคะ ของจริงก็จะเป็นอันนี้นะคะ นี่ ก็จะเป็นสติกเกอร์นี้เลย ติดที่หน้าเครื่องนะคะ หน้าตาก็จะประมาณอย่างนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พาไปดูวิธีการเช็คเครื่อง Thermage FLX แท้ 3 จุด check point หลักๆนะคะ ตามนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเราตัดสินใจหรือกำลังศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับ Thermage FLX แล้วกำลังอยากจะทำนะคะ ก็เข้าไปปรึกษาที่คลินิก หรือเข้าไปที่คลินิกแล้วขอเช็ค 3 อย่างนี้ว่าเป็นเครื่อง Thermage FLX แท้แน่นอนนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยเวลาทำแล้วเราจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่คุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายนะคะ แล้วก็หมอแถมเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยตัวเมอร์สเองยังเอาสติกเกอร์มาติดให้หมอไม่เสร็จนี่เขาทำสติกเกอร์มาใหม่ อันนี้นะคะ เดิมเนี่ยเมอร์สเขาจะมีแค่อันนี้ แล้วก็อันนี้ ตอนนี้เพิ่มตัวใหม่มานะคะ เป็นอันนี้นะคะ อันนี้สำหรับเครื่อง ulthera แท้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าได้ความรู้ชอบ ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ให้หมอนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจหมอใต้คอมเมนต์ได้นะคะ อยากสอบถามเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ถามกันมานะคะ บ๊ายบายค่ะ